สวัสดีครับ ชาว phistreamer หลายคนคงเบื่อกับปัญหาลดหน้าท้องใช่หรือไม่ วันนี้เราขอเสนอ ทุย ผิดรายการ หลายคนคงเล่นเกมดังๆกันมาหมดแล้ว จนไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรต่อ วันนี้เรามีเกมอินดี้ดีๆ มาฝากให้เพื่อนๆได้เล่นแก้เบื่อ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าอินดี้ที่ย่อมาจาก Independent แปลว่าอิสระไม่ขึ้นตรงกับใคร เกมอินดี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากทีมผู้สร้างเล็กๆ มีระบบแนวคิดในเกมที่แตกต่างและมีสไตล์โดดเด่นเฉพาะตัว ที่สำคัญคือราคาเกมไม่แพง ใครๆก็สามารถสอยมาเล่นได้แบบชิลๆ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงแน่นอน วันนี้เรามี สิบ เกมอินดี้คุณภาพที่คุณห้ามพลาด ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ เกมที่หนึ่ง omori เกมแนว pixel art สุดหลอนที่มาในสไตล์ Psychological Horror เป็นเรื่องราวของเด็กๆที่มีโลกแห่งความฝันและความตายเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวเอกที่มีชื่อว่าซันนี่ แต่ในโลกแห่งความฝันนั้นชื่อ omori เนื้อเรื่องจะเล่าถึงเหตุการณ์ในวัยเด็กของกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันมาก และการตายของพี่สาวซันนี่ทำให้เขาและเพื่อนรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอย่างมาก ซันนี่รู้สึกเกลียดตัวเองที่มีส่วนทำให้พี่สาวตาย ทำให้เขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับโลกความเป็นจริง และอยากอยู่ในโลกแห่งความฝันตลอดไป ตัวเกมจะมีความเป็น อาร์ พี จี ที่เราต้องสำรวจหาของมาแก้ปริศนาต่างๆ อีกทั้งยังมีมินิเกมแนว turn-based ให้ต่อสู้กับ monster เพื่อเก็บเลเวลอีกด้วย ถึงตัวเกมจะดูหลอน แต่ตอนจบอาจทำให้ใครหลายคนถึงกับเสียน้ำตาเลยก็ได้ อย่าลืมไปหามาเล่นกันนะจ๊ะ เกมที่สอง Hades เกมแนวแอคชั่น roguelike ที่ได้รับรางวัลเกมอินดี้ of the Year ปี สองพันยี่สิบ เรื่องราวของลูกชายเจ้านรก Hades ที่ต้องการหนีออกจากนรกเพื่อตามหาแม่ที่แท้จริง ตัวเกมมีความท้าทายเพราะเป็นระบบ roguelike ทำให้แต่ละด่านมีการสุ่มเอา monster item และ side quest ออกให้เราได้ลุ้นกัน ด้วยความที่เป็นลูกชายของเจ้านรก ทุกครั้งที่เราตาย ตายแล้วก็ตายอีก ไม่ให้มีเจ้าของและไม่ให้ใครจีบ เฮ้ย เราจะกลับมาเกิดในนรกและสู้กับบอสตัวแรกใหม่ ยิ่งเราตายบ่อยเท่าไหร่ เราจะยิ่งเก่งขึ้น อาวุธและ skill ต่างๆที่เราเก็บมาได้ เราจะต้อง build set มันขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มันเหมาะกับสถานการณ์ข้างหน้าที่เราจะเจอ ลองคิดดูกันเล่นๆนะครับ ว่าเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดสักกี่รอบ กว่าตัวละครของเราจะเก่ง และถ้าใครชอบเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี สายยาก ผมแนะนำเกมนี้เลยครับแหม่ยิ่งกว่าวงเวียนชีวิต โอ้โห ฟ้ามีตาหรือเปล่า เกมที่ สาม Ori and the Blind Forest ด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นและกินใจผมเป็นอย่างมาก ผมจะไม่หยิบเกมนี้มาพูดก็คงจะไม่ได้ เนื้อเรื่องจะให้เราเล่นเป็นโอริ ผลผลิตจาก Spirit Tree ที่คอยค้ำจุนป่านีเบล นารุได้บังเอิญเจอกับโอริที่สลบอยู่ในป่านีเบล จึงเกิดความสงสารและได้รับโอริมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม เวลาผ่านไป Spirit Tree ไม่มีพลังในการรักษาสมดุลได้เหมือนก่อน ป่านีเบลก็เริ่มเสื่อมสภาพลง ทั้งสองต้องอดอาหารและทำให้นารุต้องตายในเวลาต่อมา หลังจากนี้การผจญภัยของโอริก็ได้เริ่มขึ้น เราจะต้องสืบว่าอะไรทำให้พลังของ Spirit Tree นั้นหายไป เกมนี้จะเป็นสไตล์ Metroidvania ที่เราเดินทางหาของอัปเกรดตัวโอริให้เก่งขึ้น ระหว่างทางยังมีไอเทมลับให้เราได้ค้นหาและมี puzzle ต่างๆให้แก้อีกด้วย เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร โอริจะแก้ปัญหาของ Spirit Tree ได้หรือไม่ เพื่อนๆต้องลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ และตอนนี้ภาค สอง Ori and the Will of the Wisps ออกมาให้เล่นแล้ว ใครที่เล่นภาคแรกจบแล้ว ก็ไปต่อกันที่ภาค สอง กันได้เลยแบบไม่ต้องรอ พร้อมรับประกันว่าดราม่ากินใจทุกคนอย่างแน่นอน เกมที่ สี่ spiritfarer เกมอินดี้อบอุ่นหัวใจ เราจะได้เล่นเป็นสเตลล่า spiritfarer คนต่อไป ที่จะนำพาดวงวิญญาณต่างๆ ขึ้นเรือไปสู่ภพภูมิที่ดี โดยวิญญาณเหล่านั้นจะมาในรูปแบบของสัตว์น่ารักน่ารัก ซึ่งเราสามารถรับรู้ถึงภูมิหลัง อุปนิสัยและความต้องการของดวงวิญญาณในแต่ละตัว อีกทั้งยังมีมินิเกมให้เล่น เพื่อเก็บสะสมไอเทมในการ craft ของสำหรับสร้างที่อยู่หรือทำอาหารให้กับดวงวิญญาณบนเรือ ที่สำคัญเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแก่ดวงวิญญาณทั้งหลายก่อนที่พวกเขาจะไปเกิด ตอนจบจะลงเอยอย่างไรนั้น ผมขอไม่ spoil ก็แล้วกัน อยากให้เพื่อนๆไปลองเล่นเองดีกว่า บอกได้เลยว่า อบอุ่นหัวใจอย่างแน่นอน เกมที่ ห้า The Pathless เกมอินดี้แนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์แบบ Open World เรื่องราวทั้งหมดจะกล่าวถึงคำสาปที่ปกคลุมไปทั่วโลก ตำนานได้เล่าขานต่อกันมาว่าคำสาปนั้นจะมาจากเกาะโบราณแห่งหนึ่ง ที่มนุษย์และวิญญาณอาศัยอยู่ร่วมกัน ผู้กล้าทั้งหลายต่างเดินทางมาเพื่อหวังจะลบล้างคำสาปนี้ แต่ก็ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตกลับไป จนตัวเอกและนกอินทรีคู่ใจก็โผล่ออกมา พร้อมกับภารกิจยึดหอคอยทั้งสามแห่ง เพื่อให้พลังของตัวร้ายอ่อนแรงลง และเอาชนะตัวร้ายเพื่อคืนแสงสว่างให้กับโลกนี้อีกครั้ง เกมนี้จะไม่มี minimap ให้ดูขณะเล่น แต่จะมีระบบนำทางโดยใช้หน้ากากที่ตัวเอกของเราสวมใส่อยู่ ใช้ในการมองเห็นจุดหมายหรือเห็นเส้นทางลับที่เราเข้าไปสำรวจได้ และจุดพีคของเกมนี้คือระบบการยิงเก็บเกจเพื่อให้วิ่งไปถึงจุดหมายได้เร็วยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมี mini puzzle ให้เราทำเยอะแยะมากมาย การฆ่าบอสก็ไม่ได้ยากแบบ Dark Souls เป็นเกมที่ทั้งสนุกและงานกราฟิกก็ถือว่าจัดเต็มมากๆครับ เกมที่ หก Kaiverse หรือที่เราคุ้นชื่อกันในนามเกมเขียนจดหมาย เกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่เท่าไหร่ เพราะมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว เป็นเกมที่ฮิลสภาพจิตใจของใครหลายคนได้ดีจริงๆ ระบบของเกมก็ไม่มีอะไรซับซ้อน หากเรามีเรื่องทุกข์ใจ เราสามารถเขียนระบายความไม่สบายใจลงไปในจดหมายได้ ระบบก็จะทำการสุ่มไปหาผู้เล่นเกมคนอื่น และเขาก็จะตอบเรากลับมาด้วยข้อความให้กำลังใจ แต่เราไม่สามารถแอดเพื่อนหรือตอบกลับไปได้ นอกจากนี้เราเองก็สามารถอ่านข้อความที่ผู้เล่นคนอื่นระบายมา และเขียนตอบกลับไปให้กำลังใจเขาได้เช่นกัน ใครที่มีปัญหาทุกข์ใจ ไม่สามารถระบายให้ใครรับฟังได้ ให้เกมนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะครับ เกมที่ เจ็ด Stardew Valley Stardew Valley เกม Pixel Art ที่ผู้สร้างได้แนวคิดมาจาก Harvest Moon โดยที่เขาคิดอยากจะแก้ไขปัญหาที่น่าหงุดหงิดจาก Harvest Moon เท่านั้น ก็เลยสร้างเกมเองแม่งซะเลย เฮ้ย เนื้อเรื่องคือมีเด็กหนุ่มที่เบื่อหน่ายกับงานแสนจำเจ ต้องการกลับไปดูแลฟาร์มที่เป็นมรดกตกทอดจากคุณปู่ ระบบเกมจะมีฤดูกาลเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราต้องดูว่าผักชนิดไหนเหมาะสมกับฤดูกาลอะไร เพื่อที่เราจะขายทำกำไรให้ได้เยอะที่สุด สามารถต่อเติมบ้านและฟาร์มได้ จะจีบใครในเกมก็ได้ แม้ว่าเราแต่งงานแล้วก็ตาม เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ หลายๆ คนเรียกเกมนี้ว่าเกมดูดวิญญาณ เพราะมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมด สิ่งสำคัญคือเราจะต้อง manage เวลาในการจัดการฟาร์มให้ดี เพราะถ้าคุณไปช้าแม้วินาทีเดียว ร้านค้าไอเทมอาจจะปิดตัวลง เกมที่ แปด Among Us ว้าว เกมอินดี้แนวสืบสวนสอบสวนที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเล่นกันมาบ้างแล้ว เกมนี้วางขายตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่เพิ่งจะมาดังเป็นพลุแตกในปี สองพันยี่สิบ โดย Soda Poppin streamer ชื่อดังในทวิตได้หยิบเกมนี้มาเล่นจนกลายเป็นกระแส ตัวเกมจะแบ่งเป็นสองฝั่ง คือลูกเรือกับฆาตกร ลูกเรือจะต้องทำ quest ให้เสร็จทุกคน หรือสืบหาตัวคนร้ายแล้วเตะออกจากยานก่อน ส่วนฆาตกรก็ต้องไล่ฆ่าสมาชิกลูกเรือให้หมดแบบเนียนๆ เกมนี้ไม่ว่าจะเล่นเองหรือดู streamer ชื่อดังเล่น รับรองว่าโหดมันฮาไม่แพ้กันเลยทีเดียว เกมที่ เก้า Hollow Knight เกมแนว ทู ดี ที่มีระดับความยากไม่แพ้ Dark Souls เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงชนเผ่าแมลงที่ผนึกความชั่วร้ายและโรคร้ายไว้ในตัวร่างสถิตที่มีชื่อว่า Hollow Knight โดยร่างนั้นจำเป็นจะต้องมีพลังมากพอที่จะบรรจุความชั่วร้ายทั้งหมดเอาไว้ได้ แต่การทดลองนั้นไม่สำเร็จ ความชั่วร้ายเริ่มแพร่ระบาดไปยังชนเผ่าแมลง ถ้าเป็นมนุษย์ก็คงจะคล้ายๆซอมบี้นั่นแหละครับ ตัวละครเอกได้ค้นพบว่าตัวเองนั้นก็คือ ร่างทดลองเหมือนกัน แต่กลับทดลองไม่สำเร็จ ภารกิจที่ต้องทำคือกำจัด Hollow Knight คนก่อน และผนึกเอาความชั่วร้ายโรคระบาดไว้ในตัวซะเอง ตอนจบของเกมนี้มีถึงสามแบบ แต่ต้องบอกเลยว่าแสบทรวงไม่แพ้กันเลยแน่ๆ เพื่อนๆ คนไหนเป็นแฟนเกมสายยาก เกมนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด เกมที่ สิบ Don't Starve เกมแนว Survival Sandbox แบบ Single Player ผู้เล่นจะต้องเอาชีวิตรอดจากอุปสรรคต่างๆ ภายในเกม ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหาร หาทรัพยากร การล่า monster ต่างๆ ระบบเกมนั้นก็ไม่ยากครับ เราจะออกสำรวจถิ่นที่อยู่ เพื่อหาวัตถุดิบมา craft เป็นของใช้ต่างๆ หรือนำมาสร้างบ้าน แต่ถ้าตัวละครของเราตาย เกมจะเริ่มใหม่ทั้งหมดทันที พาม เกมจะกำหนดเงื่อนไขต่างๆ มาให้เราทำเพื่อปลดล็อกตัวละครใหม่ๆ รวมตัวเอกแล้วจะมีถึง แปด ตัว แต่ถ้าใครอยากเล่นกับเพื่อนๆ ต้องไปเล่นอีกภาคหนึ่งที่มีชื่อว่า Don't Starve Together มีตัวละครให้เลือกเล่นหลากหลาย โดยที่เราไม่ต้องทำ quest เพื่อปลดล็อก แต่ระบบเกมมันจะยากกว่าแบบเล่นคนเดียวนะครับ รับรองว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้ ไม่น่าเบื่อแน่นอน ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าเกมอินดี้จะมีรายละเอียดที่ยิบย่อยและน่าสนใจไม่แพ้เกมฟอร์มยักษ์เลยนะครับเนี่ย หากใครชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม phistreamer ทั้งใน YouTube Facebook และ Instagram เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับข่าวสารวงการเกมดีๆ จากพวกเราสำหรับวันนี้เป็นหวัดไม่ดี แต่สวัสดีครับ จุ๊บๆ